สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเส้นทางของความรัก รักแท้ Random EP ที่ 31 แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่า รักแท้ของคุณเขาหรือเธอเป็นใคร แล้วก็เมื่อไหร่จะได้พบเจอได้เจอกันหรือยังนะคะ เส้นทางระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบ ถ้ารู้สึกว่าใช่ไปต่อกันเลย แล้วก็กดยอมรับด้วยพลังงานบวกไปต่อกันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเข้าไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่งนะ Facebook Instagram Line แอดลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ Facebook ข้อความความรัก Instagram หินมงคลวัตถุมงคลนะคะสำหรับท่านใดสนใจเทียนคู่รักจัดทำตามวันเดือนปีเกิดนะ เทียนโซเมตก็คลิกไปที่ Instagram ใต้คลิป หรือจะเป็นเทียนกุหลาบเรียกรักนะคะ จุดเพื่อเพิ่มพลังรัก หรือว่าจุดเพื่อเพิ่มพลังงาน หินมงคลวัตถุมงคลทุกชนิด หรือนะคะจุดในห้องนอนนะคะ ก่อนนอนนะคะ เพื่อเพิ่มพลังความรักรักตัวเองดึงดูดความรักนะคะ แล้วก็เสริมเสน่ห์ได้ด้วยก็คลิกไปที่ Instagram ใต้คลิปนะคะ ไปอ่านรายละเอียดให้ครบก่อนผู้อ่านอธิบายทั้งหมดไม่ครบนะคะ เนื่องจากเวลามีจำกัดก็คลิกถ้าสนใจหินมงคลก็ Instagram ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะวันนี้เส้นทางของความรักรักแท้ของคุณจะเป็นใครนะคะ น้ำมันดอกรักยังจัดทำให้อยู่นะคะ ยังเปิดให้อยู่ก็เหมือนเดิมใน Instagram ไปอ่านรายละเอียดให้เยอะๆ ให้ครบถ้วนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยติดต่อแอดมินนะ เส้นทางของความรักรักแท้ของคุณ อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเทียนหรือน้ำมันดอกรัก เราจะเป็นสายขาว แล้วก็จัดทำตามแบบตะวันตกนะคะ ได้กับทุกศาสนาค่ะ โอเค ร่วงออกมาไม่ให้ไม่ได้แล้วเนาะไหนเรามาดูซิเป็นยังไงบ้างนะ เส้นทางของความรักค่อนข้างจะชัดเจนสักขนาดนี้คุณทั้งคู่อยู่ไกลกันนะคะ แต่ว่ามันมีเกณฑ์การเดินทางหาเพื่อที่จะมาเจอกันในเร็วๆนี้แล้วด้วยนะคะ มีเกณฑ์การจะได้ออกเดทกับเขาหรือเธอนะในสถานที่ที่สวยงามนะ connection เหมือนว่าคุณได้เจอแล้วนะคะ รักแท้ของคุณหนนี้อาจจะมาจากทางโลกออนไลน์ทางสื่อออนไลน์ใครที่อยู่ในเว็บเดทต่างๆ มีเกณฑ์แล้วนะคะว่าคุณจะได้เจอรักแท้ของคุณ เขาหรือเธอคนนี้จะเข้ามาทักทายคุณ ระยะเวลาเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน หลักๆเด่นๆหลายๆท่านบ่อนมองดูว่าเหมือนได้เจอแล้วกำลังในช่วงคัดเลือกอยู่ แต่คนคนนี้โดดเด่นคือจะมาหาคุณก่อนใครนะคะ คิดถึงคุณก่อนใคร คุณเป็นที่หนึ่งสำหรับเขา และเขาหรือเธอคนนี้การสื่อสารดีมากๆ หมายถึงพูดคุยทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงสเปคเนาะมันค่อนข้างที่จะคลิกกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขาในเวอร์ชันนี้นะ ใน EP นี้ พลังงานเหมือนรอการได้ออกเดทสำหรับบางท่าน แล้วก็หลาย ๆ ท่าน มีการเดินทางมาไปมาหาสู่ ไม่เขาก็คุณนะคะ ไปต่างถิ่นต่างแดนเพื่อที่จะได้เจอกัน เขาอาจจะเดินทางมาเจอคุณ หรือคุณอาจจะต้องเดินทางไปเจอเขา อาจจะเป็นรอบที่ 2 ก็ได้ของการเดินทางไปนะคะ พลังงานออกมาบอกค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็ตรงไปตรงมา มีทีท่าแนวโน้มว่าคุณคงจะหนีไม่พ้นรักแท้ของคุณในครั้งนี้แล้วนะคะนั้นเดี๋ยวเรามา clarify กันนะ ว่า เส้นทางระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร แล้วก็เขาหรือเธอจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอทราบพลังงาน เส้นทางของความรักรักแท้ของคุณทุกท่านนะคะ ที่พบเจอ EP นี้นะ เดี๋ยวดูซิเป็นยังไงบ้าง Eight of Swords คนนี้เป็น New Energy นะคะ เป็นรักครั้งใหม่นั่นเอง Four of Cups รักแท้ของคุณหนนี้นะคะ ผู้อ่านมองดูพลังงานคล้ายๆกับ เป็น Twin Flame อะเนาะ เหมือนคงทั้งคู่เนี่ยมีโชคชะตาที่จะต้องระหกระเหินหรือว่าผ่านความเจ็บปวดมาหนักมาก ก่อนที่คุณทั้งสองคนจะได้พบเจอกันนะ พลังงานเหมือนเป็น Twin Flame นะหนนี้ คนคนนี้นะคะ In the near future มาตามคำอธิษฐานที่คุณได้ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะคะ หลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะไปขอพรหลายที่ด้วยนะคะ หลาย ๆ สถานที่ก็เตรียมรับมือเลย เพราะคงจะได้เจอในเร็ว ๆ นี้แล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาดูเรื่องของระยะเวลา แต่ว่าพลังงานผู้อ่านมองดูว่าเหมือนเป็นคู่ Twin Flame มากกว่าในหนนี้หมายถึงคู่รักที่อาจจะยังไม่ได้เจอกัน แต่ว่าพันผูกกันด้วยโชคชะตาที่เหมือนกันหรือว่าคล้ายกันนะคะ คุณกับเขาน่าจะเผชิญหรือว่าต้องผ่านคามาในเรื่องของความเจ็บปวดทางด้านความรักมาเหมือนกันนะคะจนกว่าที่จะได้เจอกัน แต่พลังงานเขาหรือเธอคนนี้เป็นคนใหม่นะคะ ดังนั้นไม่ใช่คนเดิมที่จะกลับเข้ามาทำร้ายจิตใจของคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่มันมี keyword นะ มันมีเงื่อนไขอยู่ตรงที่ว่าคุณทั้งคู่กว่าจะได้เจอกันก็เรียกได้ว่า โอ้โห ผ่านประสบการณ์เยอะนะคะ แผลเวอะพอสมควร แต่มันหายแล้ว คุณทั้งคู่เข้มแข็งขึ้นนะคะ เติบโตขึ้น รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร มีความรักความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็มีความรักตัวเอง แต่ก็ยังมีความเชื่อในเรื่องของเนื้อคู่อยู่ ไม่หมดศรัทธานะ ผลนี้ก็เลยนำพาให้คุณและเขาได้เจอกัน เจอกันค่อนข้างจะง่ายดายด้วยซ้ำไป เอาจริงๆแล้ว เพราะว่ารอมานาน นะคะ คือมันเป็นการแลกเปลี่ยนอะคุณรอเขามานานแล้ว การเจอกันนะในช่วงเวลานี้หลังจากจบคลิปนี้นะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอกันค่อนข้างที่จะ ง่ายดายนะ คือมันเหมือนกับ ผ่านอุปสรรคขวากหนามผ่านบททดสอบมาหมดแล้วอะนะ มันถึงช่วงเวลาที่นับจากเนี้ยประตูแห่งความสำเร็จมันเปิดออกนะคะ บันไดแต่ละขั้นก็มองเห็นชัดขึ้น ก้าวเดินอย่างมั่นคง แล้วก็เส้นทางความรักระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ มันมาบรรจบพบกันนะคะ ในห้วงเวลานี้นะคะ ที่คุณทั้งคู่ได้เจอกันนะคะ ดังนั้นการเจอกันน่ะทำไมถึงง่ายดายมันง่ายดายในการสื่อสารนะคะ Energy Connection เนี่ย มันลิงก์กันตั้งแต่ก่อนเจอแล้วล่ะ คุณเนี่ยมีความรู้สึกถึงเขา คุณถึงได้พยายามตามหา แต่ว่าบังเอิญว่าก่อนหน้านี้ไม่คุณก็เขาอาจจะให้โอกาสผิดคน ให้โอกาสคนที่ไม่ใช่ หรือให้โอกาสคนที่เหมือนกับเป็น devil เนาะเป็นปีศาจร้ายที่เข้ามาให้คุณได้เรียนรู้นะคะว่าในท้ายที่สุดถ้าใครที่ไม่ใช่ปล่อยไปดีกว่าแล้วอดทนรอ นั้นการรอคอยความอดทนของคุณน่ะเป็นผลแล้วนะคะ คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับคนเกิดปีมะโรงนะคะ แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับคนเกิดราศีมังกรนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน In the near future เนี่ย The Sun มันขึ้นมาแล้ว คุณจะมีความสุขกับรักแท้ของคุณณจุดนี้นะคะ ระยะทางหรือการเจอนะคะ มันก็ค่อนข้างออกมาชัดว่าเหมือนได้เจอแล้วคุยแล้วแล้วมีความสบายใจ ในหลาย ๆ ครั้งคุณอาจจะร้องไห้ก็ได้นะ เหมือนกับเขาเล่าเรื่องอดีตเขาก็ร้องไห้ คุณเล่าเรื่องอดีตก็ร้องไห้ ต่างฝ่ายต่างน้ำตาซึม เพราะว่าเข้าอกเข้าใจกันนะคะ มันมีพลังงานของการเป็นทีมเวิร์กอยู่ตรงนี้นะ ทีมเวิร์กการแต่งงาน การสร้างครอบครัว เมื่อคุณทั้งคู่ได้เจอกันเนี่ย มันจะผูกพันค่อนข้างที่จะเร็ว แล้วก็สังเกตได้ง่าย ๆ นะ จะมีการวางแผนหรือคุยอนาคตกันค่อนข้างที่จะรวดเร็ว อาจจะนับจากนี้ 1 เดือนนะคะ วางแผนมาเจอ แล้วก็มีเกณฑ์วางแผนอนาคตร่วมกัน การมาออกเดท ไม่ว่าคุณจะออกเดทกี่คนก็ตาม แต่รักแท้ของคุณคนนี้ค่ะ ออกเดทแล้วกลับไปไม่เงียบหาย ยังคงสื่อสารยังคงมีความสุขในการพูดคุย แล้วก็มีเกณฑ์จะได้มาเจอกันครั้ง 2 ครั้ง 3 นะคะ Four of Cups อยู่อาจจะต้องอยู่ที่ประมาณออกเดท 4 ครั้งขึ้นไป ความชัดเจนมั่นคงก็จะเกิดแล้วคุณก็จะได้รู้ว่าจะต้องเลือกใคร เพราะมันก็มีทั้งตัวจริงและตัวหลอกเข้ามาด้วยนะคะ Devil คู่กับ Four of Cups เลือกให้ดีนะ มันมีทั้งตัวจริงและตัวหลอกเข้ามาด้วยนะ พลังงานของรักแท้มันจะซื่อสัตย์ชัดเจน ตรงไปตรงมานะคะ ไม่มีอ้อมค้อม ไม่ปล่อยให้คุณรอแล้วก็ไม่ได้ทำกับคุณเหมือนเป็นตัวเลือกนะ ไม่ได้ทำเหมือนเป็นของตายมามาหายหายอันนั้นน่ะ ไม่ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราบอกว่าถ้าเป็นไปได้ให้บล็อกไปเลย หันหลังให้ แล้วก็อดทนรอเวลาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งก็ในเร็วๆนี้แล้วนะคะ ที่คุณทั้งคู่จะได้เจอกันนะคะ The Sun เขาหรือเธอคนนี้น่าจะเป็นชาวต่างชาติแล้วนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติประมาณ เป็นผมทองตาฟ้าอะไรประมาณนี้ ถ้าคุณบอกว่าคุณต้องการดีลกับคนไทย คุณก็จะได้คนที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆเลย แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ทางแถบตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้นะคะ บุตรแห่งพระอาทิตย์ หรือว่าจะเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็มีความเป็นสไตล์ของเขานะคะ มีความเป็นทางแถบตะวันตกหรือว่าทางยุโรปสูงนะ หรือว่าอาจจะเรียนจบเมืองนอก หรือว่าเขาอาจจะทำงานเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาตินะ คือใดๆเลยอ่ะพลังงาน Magician ออกมาบอกว่าคุณอธิษฐานขอไว้ยังไงอ่ะ มันลิงก์กันนะ มันสื่อถึงกันนะ คุณจะได้เจอคนในฝันของคุณแน่ๆ เพราะมันลิงก์กันนะ สื่อถึงกันนะ เวลาที่คุณอธิษฐานเนี่ย มันเหมือนกับชาติที่แล้ว คุณรู้อยู่แล้วว่าคู่คุณเป็นใครไง คุณรู้อยู่แล้ว twin flame คุณเป็นใครถูกไหมพอเวลาคุณอธิษฐานเนี่ย มันก็จะมาตรงตามแรงบุญแรงอธิษฐานนั่นเองนะคะ เพราะว่า twin flame เนี่ยคือเนื้อคู่คู่แท้ทางจิตวิญญาณอยู่แล้วนะคะ อาจจะรอคอยมานานกว่าจะได้เจอแต่ชาตินี้พลังงานออกมาบอกว่ามีเกณฑ์ว่าได้เจอระยะเวลานะคะขึ้นมาที่ Eight of Swords ผู้อ่านมองดูว่านับจากนี้อีกประมาณ 1 เดือนขึ้นไปนะคะ บวกลบมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอรักแท้ของคุณ หรือถ้าได้เจอแล้วมาออกเดทก็มีเกณฑ์จะได้ออกเดทครั้งต่อไปในอีก 1 เดือนข้างหน้านี้นะคะ เขาหรือเธอคนนี้เป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เป็นคนที่มีพรั่งพร้อมทุกอย่างจริงๆ ธาตุลมนะคะ ราศีสิงห์ก็มีปีมะโรงก็ใช่นะคะ เขาหรือเธอคนนี้ มีเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะ ฐานะมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ The Sun บุคลิกหน้าตาดีอยู่แล้ว ตรงตามที่คุณขอไว้ ตรงตามสเปคค่ะ แต่อย่างที่บอกนะ เวลามาผลนี้คุณก็จะต้องเผชิญกับการตัดสินใจ เพราะว่าเวลามาจะมาทีเดียวเลยนะ มีทั้งตัวจริงตัวหลอก แต่หลังจากที่ได้ชมคลิปนี้คุณรู้แล้วนะ ว่าใครเป็นตัวจริงดังนั้นน่ะ ก็จะง่ายในการตัดสินใจเลือกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะคะ โอเค ระยะเวลาบอกไปแล้ว ฐานะหน้าตา บอกไปแล้วเนาะอายุอานามทุกอย่างน่าที่จะครบถ้วนกระบวนความนะสำหรับรักแท้ของคุณในหนนี้ อนาคตเนี่ยมันสดใสอยู่แล้วนะคะ The Sun ขึ้น เวลาที่คุณทั้งคู่ได้เจอกันน่ะก็จะต้องจูงมือกันไปเริ่มต้นใหม่นะถ้าได้เจอเนี่ยแปลกมากช่วงนี้นะคะ ตลอด 1 ปีสำหรับครอบครัว Sun Moonlight เวลาเปิดคลิป random ให้จะอยู่ที่ 1 ปีได้แต่งงานทั้งนั้นเลยนะคะ Eight of Swords เนี่ยถ้าได้เจอแล้วเนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็อีก 1 ปีนะการ์ดครอบครัวขึ้นการ์ด The Sun ขึ้นมีเกณฑ์การแต่งงานการสร้างครอบครัวเนี่ยนะคะเนี่ยอยู่ใน 1 ปีนะคะ ก่อนหรือว่าหลังก็ได้นิดหน่อยเองไม่แต่ก็ไม่น่าจะนานขนาดนั้นนะคะ แล้วก็เอาเป็นว่าขอให้คลิปนี้เป็นของคุณทุกท่าน แล้วก็ขอให้เกิดขึ้นจริงนะคะในเร็วๆวันนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Angel กันหน่อยว่า Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้างสำหรับคลิปเส้นทางของความรักรักแท้ของคุณหนนี้นะคะ ไหนดูซิขอข้อความหน่อยนะคะ ข้อความออกมาบอกว่าอย่างไรคะ ข้อความออกมาบอกว่าในทุกๆครั้งนะคะที่คุณรู้สึก หลายๆท่านที่รับชมคลิปนี้คุณเป็น The Giver รู้ไหม คุณเป็นผู้ให้มาเยอะนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะคิดหรือมีความรู้สึกว่าทำไมให้แล้วถึงไม่ได้รับอะไรกลับคืนมาเลยได้แต่ความเจ็บปวด เอาอย่างนี้ค่ะ ขอให้คุณคิดว่าการให้ถือว่าเป็นการทำบุญทำทาน ถือว่าได้บุญได้สิ่งดีๆกลับมา ซึ่งก็คือรักแท้ของคุณคนนี้นะคะ ที่คุณทั้งคู่กำลังจะได้เจอกันในเร็วๆวันนี้นะ Energy บอกว่า Focus on God's love หมายความว่าให้โฟกัส ไปยังสิ่งที่ Universe ต้องการที่จะส่งสิ่งใหม่ๆมาให้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีกว่า คุณเป็นลูกรักของพระเจ้า เป็นลูกรักของจักรวาลนะคะ ดังนั้นอะไรที่มันไม่ดีไม่คู่ควร ต่อให้คุณโคตรจะฝืนเลยนะ บอกเลยว่ายากมากจริงนะ ยากมากจริงที่จะไปต่อกันได้ เพราะว่าพลังงานมันไม่ตรงกันนะ พลังงานมันไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้นะคะ หรือที่เขาเรียกว่าศีลไม่เสมอกันนั่นเองนะขออีกหนึ่งใบก่อนที่จะปิดจบกันไปนะคะ ให้มีความหวังไว้อยู่เสมอนะคะ ความหวังเนี่ยจะเป็นแสงสว่างที่เปล่งประกายอยู่ในใจเสมอ คนเราอะนะคะ สามารถทำอะไรหลายๆอย่างด้วยความหวังนะ ด้วยความศรัทธา ความศรัทธาเนี่ยสามารถให้เอาชนะทุกอย่างได้จริงๆนะคะ อย่างที่สุภาษิตขอทางพี่น้องชาวคริสต์บอกว่าความเชื่อสามารถเคลื่อนภูเขาได้ นั่นหมายความว่าอะไรนะ เมื่อเชื่อว่าทำได้ทุกสิ่งเป็นไปได้ ตึกรามบ้านช่องนะคะ รีสอร์ทล้อมภูเขา อะไรใดๆเลยอ่ะที่มันเหนือความคาดหมาย มนุษย์บินได้ มีหลอดไฟใช้ พวกนี้เกิดจากความเชื่อความศรัทธา ซึ่งมันยากกว่าเรื่องรักแท้อีก รักแท้เป็นเรื่องง่ายมากจริงๆ ดังนั้นมันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ให้เรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมาในหนทางที่ถูกต้องนะคะ เรียนรู้จากสิ่งนั้นค่ะ แล้วทำยังไงต่อคะ แล้วเอามาเติมเต็มที่ตัวเราเท่านั้น ถ้าเราไม่เต็มทำอะไรในชีวิตนี้มันก็จะพร่องไปหมด เติมใจให้เต็มกำลังกายกำลังใจสำคัญนะคะ ศีลสมาธิสติปัญญาก็ด้วยนะ ไม่ต้องถึงขั้นซึ้งนิรปธรรมถึงขั้นไปบวชหรอก แต่ให้มองทุกอย่างเป็นของกลางๆ และจะต้องไม่ไปทุกข์ จะต้องไม่ถอยหลังกลับไปทุกข์กับอดีต ก็จะต้องไม่เดินหน้าไปกังวลกับอนาคต อยู่กับปัจจุบันและทำปัจจุบันให้เป็นอนาคตที่ดี ทิ้งอดีตไว้อะไรที่ไม่ดีเบื้องหลัง ให้แค่เรียนรู้ว่าต่อไปฉันจะไม่ทำมันอีก แล้ววันข้างหน้าชีวิตคุณจะดีอย่างแน่นอน พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ